ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณครูจะมีดนตรีประกอบนะคะ เมื่อดนตรีหยุดอยู่ที่ใคร คนนั้นให้ถือลูกฟุตบอลเอาไว้ เข้าใจไหมคะ อีกรอบนึงเนาะ ลูกบอลในมือคุณครูนะคะสมมตินะ เมื่อเราเริ่มเล่นเกมคุณครูส่งต่อให้นุซี่ นุซี่ส่งต่อไปให้พี่น้ำค่ะ ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดนตรีเพลงก็จะมา เมื่อดนตรีหยุด ดนตรีหยุด ลูกบอลอยู่ที่พี่น้ำนะคะ พี่น้ำก็จะแกะแผ่นลูกบอลออกหนึ่งแผ่นนะคะ คุณครูห่อเอาไว้ แกะมาแค่หนึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวพึ่งค่ะ จากนั้นพี่น้ำก็จะดูคำศัพท์ที่คุณ Kroo Saw นเอาไว้ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย มะม่วงภาษาอังกฤษก็คือคำว่า เยี่ยมค่ะ mango mango นะคะ จากนั้นลูกบอลก็จะถูกส่งต่อ ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้าหยุดที่ใครคนนั้นก็แกะออก เข้าใจไหมคะโอเคค่ะ น่าจะเข้าใจเนาะพอก่อน มา
แกะออกแล้วให้เพื่อนถาม
เอาใหม่ค่ะ คุณครูลืมนะคะ เมื่อลูกบอลหยุดอยู่ที่ใคร ใครจะถามคะ
แกะออกแล้วก็ชูขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนถาม
อ๋อ ให้ทุกคนถามนะคะ แล้วให้คนที่หยุดลูกบอลอยู่เป็นคนตอบใช่ไหมคะนักศึกษาค่ะ แล้วให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นคนถามว่า What fruit do you like? แล้วคนที่แกะคำศัพท์ออกมาก็จะตอบว่า I like จุดจุดจุด คุณครูสาธิตก่อนให้ดูนะคะมาค่ะ คุณครูค่ะ เชิญค่ะ กลัวเด็กยังไม่เข้าใจ
สมมติว่าคุณครูบูบูบอลเป็นของคุณครูบูบู
นี่แหละสามสี่คนนี่แหละมาเด็กๆดูนะคะ
สมมติว่าคุณครูบูบูได้ลูกบอล
นั่งดีไหมเออนั่งยากใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ ยืนเลย
คุณครูบูบูได้ลูกบอลคุณครูบูบูก็แกะออก สมมติว่าใครได้นะคะโชว์ดูคำศัพท์ของตัวเอง รู้ละโชว์ให้เพื่อนดู แล้วทุกคนก็จะถามว่า
What fruits do you like?
เด็กๆลองพูดตามคุณครูซิ
What fruits do you like?
คนที่ได้ก็จะตอบว่า
I like mango. I like mango.
ได้ไหมตอนถามถามทุกคน ตอน ตอบเนี่ยคนที่ได้ลูกบอลคนที่ได้ลูกบอลยืนขึ้นแล้วก็ตอบ โอเคไหมลองเล่นเดี๋ยวก็จะค่อยๆ
เด็กๆเข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจไหมคะ ทีนี้จะเล่นเลยเนาะเตรียมค่ะขอดนตรีด้วยนะคะ กลองเราร้องไปเลย นี่เปิดเอาดีกว่าเนาะถ้างั้นเนาะจะได้อยู่ง่ายๆโอ้สงสารมือกลอง โอ้ English Camp มาเคาะมามาแม่ โอ้ English Camp โอ้ English Camp โอ้ English Camp makes me happy. We all enjoy to be together. Oh English Camp makes me happy. Oh English
ได้แล้วสมมติว่าบอลอยู่ตรงนั้น ไปยืนข้างหน้าขา
ถามพร้อมกันนะจ๊ะ ยกมาลูกยกมา ตอบลูก What fruit do you like? พร้อมกันค่ะถามพร้อมกันด้วยประโยคที่ว่า What fruit do you like? I like.
I like orange.
เยี่ยมค่ะ ลูกบอลส่งต่อเลยนะจ๊ะ Oh English Camp Oh English Camp Oh English Camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English Camp make me happy. ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรนะคะหยิบลูกบอลขึ้นมา ยกขึ้นลูกลุกขึ้นแล้วก็หันคำศัพท์ออกมาหาเพื่อนๆ เอ้าอันเก่าเราไม่เอาแล้วนะ ถามพร้อมกันค่ะ1 2 3 what เอาใหม่ค่ะถามดังๆเพื่อนไม่ได้ยิน
1 2 3
Mango. I like mango.
เยี่ยมค่ะ โอ้ English Camp โอ้ English Camp โอ้ English Camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English Camp make me happy. โชคดีผู้โชคดีของเราแกะคำศัพท์ออกมาหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ยืนขึ้นค่ โชว์คำศัพท์ให้เพื่อนๆดูค่ะ เตรียมไปลูกฝั่งนู้นเขามองไม่เห็นค่ะ หันรอบๆเลยค่ะ หันมาด้านนี้ด้วยจ้ะ ถามพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม What ถามดังๆหน่อยจ้ะหนึ่งสองสาม What fruit
I like banana.
เยี่ยมค่ะ เก็บคำศัพท์ไว้ก่อนค่ะลูกบอลส่งต่อค่ะ Oh English camp Oh English camp Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp make me happy.
จะให้เขาหันให้เพื่อนดู มองเห็นหรือยัง
มองเห็นหรือยังคะ ถามค่ะ
อ่ะถามพร้อมกัน
One, two, three. What food do you like?
What เอาไหม one
เอาใหม่ค่ะ ยกขึ้นสูงๆฝั่งนี้มองไม่เห็นค่ะ อะไรเอ่ยคุณครูก็มองไม่เห็น ถามด้วยกันถามพร้อมกันลูกหนึ่งสองสาม
Watermelon.
ไม่ใช่
I like.
I like watermelon.
เยี่ยมค่ะ Watermelon. Oh English camp. Oh English camp. Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together.
ก่อนแล้วโชว์ก่อน
ถามพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม What ไม่ได้ยินค่ะ
I like grape.
หันมาดูก็ได้ลูกเราหันมาดูก็ได้
I like grape.
I like grape เยี่ยมค่ะ Oh English camp. Oh English camp. Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. ขึ้นค่ะ เตรียมถามนะคะ
เอาเตรียมถามพร้อมกันดัง
หนึ่งสองส What? เอาใหม่ค่ะ
I like strawberry.
I like strawberry นะคะ เยี่ยมค่ะ Oh English can Oh English can Oh English can make me happy. We all enjoy to be together. นะลูกฟุตบอลของคุณครูไม่ต้องไปกลัวนะคะ ใครได้ลูกฟุตบอลคนนั้นโชคดี เดี๋ยวจะมีผลไม้มาให้นะคะ
ผมตกใจครับ
อ๋อ ผมตกใจ อ่ะ
Hot ball ลูกบอลมันร้อนค่ะ
อ่ะ hot ball จริงๆนะคะ พอเจอลูกบอลแล้ว hot เนาะมันร้อน
Hot แปลว่าร้อนนะลูก Hot แปล ว่าร้อน
Oh English can Oh English can Oh English can make me happy. We all enjoy to be together.
หยุดให้
เราค่อยตอบหนึ่งสองสาม What fruit do you like? เอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม
I like pineapple.
เยี่ยมค่ะ Pineapple นะคะ คนต่อไปค่ะ ถามอีกลูกอีกหนึ่งคนหนึ่งสองสาม
I like strawberry.
เยี่ยมค่ะ Oh English can Oh English can Oh English can make me happy. We all enjoy to be together. ยืนเลยจ้ะ เออ ยืนเลย อ่ะเพื่อนๆถามค่ะ พร้อมกันดังๆนะคะหนึ่งสองสาม What?
Do you like ดัง
ไม่ได้ยินจ้ะถามดังๆ
I like apple.
I like banana.
เยี่ยมค่ะ Oh English can Oh English can Oh English can make me happy. We all enjoy to be together.
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เตรียมค่ะ ช่วยกันถามหน่อยนะคะ พี่แก้มชอบผลไม้อะไร พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม What fruit do you like?
I like papaya.
เยี่ยมค่ะ เอาถามอีกลูกหนึ่งสองสาม
I like orange.
I like orange เยี่ยมค่ะ Oh English camp Oh English camp Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp make me happy. <laughs> แกะเลยค่ะ แกะเลย พี่เต็งหนึ่ง พี่เต็งหนึ่งกับพี่ อย่าพึ่งนะคะ อาถามพร้อมกันค่ะ หนึ่งสองสาม
Grape.
I like.
I like grape.
I like grape เยี่ยมค่ะ ถามใหม่
What fruit you like? I like banana.
เยี่ยมค่ะ นั่งลงค่ะ โอ้ English camp Oh English camp Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp make me happy. ยืนเลยค่ะ ยืนเลยจ้ะ ยืนเลยจ้ะพี่ต้น
ยืนเลยครับโอ้ครูสำเร็จอยู่นี่ยืนโอเคเลย เอาน้องวางไว้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มจำนวนลูกขึ้นเราถามนักเรียนในรอบนั้นใครได้ก็เราถามหนึ่งครั้งแล้วก็ใครได้ก็ I like I like I like ไปเลยเดี๋ยวพอเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาถามเลย
ถามพร้อมกันค่ะเด็กๆหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใหม่จ้าใหม่หนึ่งสองสาม
What fruit do you like? I like
I like
watermelon.
Watermelon.
I like
I like
watermelon.
Watermelon.
เยี่ยมค่ะ
What fruit do you like? เอาใหม่เอาใหม่เอาหนึ่งสองสาม
ถามใหม่ค่ะดัง Louder หน่อยนะหนึ่งสองสาม
เอาว่า What
What fruit do you like?
I like
I like pineapple.
โอ้
เยี่ยมค่ะ ของพี่ชาย Oh English camp Oh English camp Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp make me happy. เมื่อกี้อยู่กับแก้วตาลูกอยู่กับแก้วตาเนาะพี่ต้นได้แล้ว อ่ะแกะมาจ้าเราจะมีลูกบอลร้อนๆเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะยืนขึ้นเลยจ้า อ่ะต่ออ่ะถามพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ถามเพื่อน
What food do you like?
เอาใหม่ค่ะถามดังๆหน่อย
ถาม what do you like?
จ้า
What fruit do you
เออ
เยี่ยมค่ะ I like grape.
ถามอีกค่ะถามอีก
ถามอีกค่ะหนึ่งสองสาม
What
Do you like? I like orange.
I like เยี่ยมค่ะ เหลืออีกหนึ่งคนค่ะ พร้อมกันค่ะดังๆหนึ่งสองสาม ไม่ดังค่ะ ขอดังๆนะคะหนึ่งสองสาม
What fruit do you like? I like mango.
เยี่ยมค่ะ Oh English camp Oh English camp Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp make me happy. พี่เก่งไม่ต้องลีลา ลีลาแล้วเอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ อ่ะอย่าลืมนะคะเราจะถามเพื่อนด้วยคำถามที่ว่า What fruit do you like? อ่ะถามพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
What
Fruit do you like?
คนนี้ก่อนเอา
I like grape.
ถามอีกลูกถามอีก
เยี่ยมค่ะ
ถามค่ะ What food do you like? ถาม สิ
What fruit do you like?
พร้อมกันค่ะ
พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
What fruit do you like?
I like banana.
I like banana.
โอ้
Papaya.
เอาไหมเอาไหม
อะไรอีกไหมคะ มีอีกไหมลูกบอลอยู่กับใครอีก
อายเพื่อนเห็นเอาไหมอายไร
I like papaya.
เตรียมส่งนะ เตรียมส่งไปเลย Oh English camp, Oh English camp, Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp happy. ใครที่ได้ลูกบอลแล้วก็แกะคำศัพท์ออกมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ยืนขึ้นค่ะ เดี๋ยวค่ะ คุณครูจะให้กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง วันสีม่วงนะคะ กลุ่มที่หนึ่งสีม่วง
ขึ้นยกมือขึ้นกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวครูจะจดแต้มนะใครเสียงไม่ดังกลุ่มไหนเสียงเบาก็จะได้คะแนนน้อย
เดี๋ยวจะได้ทานข้าวเช้า
ถามดังๆเด้อกลุ่มไหนถามเสียงดังเดี๋ยวจะได้คะแนนเยอะ
กลุ่มที่หนึ่งถามพี่โฟกัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดังๆลูก
What fruit do you like?
เอาใหม่ค่ะ ไม่ดัง หนึ่ง สอง สาม
What fruit do you like? I like orange.
เยี่ยมค่ะ very good ต่อไปกลุ่มที่สองถามค่ะ สีฟ้าค่ะ กลุ่มสีฟ้านะคะ ทุกคนดูป้ายสีตัวเอง ถามด้วยคำถาม What fruit do you like? หนึ่ง สอง สาม
Fruit do you like? I like watermelon.
Oh English camp, Oh English camp, Oh English camp make me happy. We all enjoy to be together. Oh English camp make me happy. Pink สีชมพู สีชมพูเป็นคนถามนะคะ ดังๆนะจ๊ะ
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม
What fruit do you like? I like pineapple.
Very good เอาใหม่ค่ะ สีเขียวจ้า สีเขียวถามพี่โอเอ
ใครได้ป้ายสีเขียว
ป้ายสีเขียวนะจ๊ะ ถามดังๆ one two three
What fruit do you like?
เอาใหม่ค่ะ
ไม่พร้อมกันเลย เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม
What Do you like?
อ้าวตอบดัง
I like mango.
Yeah, very good. I like mango. วันนี้เนาะอ่ะทีนี้อ่ะมาดูท่าค่ะก่อนที่จะพักเบรกนะคะ ใครจำศัพท์อะไรได้บ้างอ่ะดูคุณครูนะคะ คุณครูมีท่าให้อ่ะเชิญคุณครูนันทการค่ะ เชิญคุณครู
เรา
มาวิทยากรของเรามา
สั้นๆให้ทุกคนจำ Apple ก่อนนะคะ Apple.
Repeat after me. Apple.
พูดตามครูดังๆพูดตามครูดังๆ
ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ทำตามค่ะ
Apple.
สองครั้ง
Apple Apple.
สาม
พูดด้วยอ่ะ
ก็ได้
ดูนะคะ Apple สะโพกไปทางซ้ายสามครั้งนะคะ Apple Apple Apple. Banana banana banana. Orange orange orange. Grape grape grape. อีกรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราได้ทำท่า
Apple.
อ๋อ โอ้ใช่อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ
จำไม่ได้นะ
อ่ะดูค่ะนะเป็นด้านซ้ายก่อนเนาะหนึ่งสองสาม Apple apple apple. Banana banana banana. Orange orange orange. Grape grape grape. Apple banana orange grape. ทำได้ไหมคะ Stand up, please. ทำดีมีรางวัลทำสวยมีรางวัลนะคะ
มีรางวัลอ้าว Stand please. อ่ามาตึง
เอาไหมค่ะ พร้อมเลยยังคะ Are you ready?
Yes, yes, yes.
Apple apple apple. Banana banana banana. Orange orange orange. Grape grape grape. Apple banana orange grape. เยี่ยมค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ่ะใครจะเอวดีกว่า
เท้าสะเอวนะจ๊ะสองมือค่ะ
ขาเอวค่ะขาเอวดีกว่า
สองมือนะคะ Apple apple apple. Banana banana banana. Orange orange orange. Grape grape grape. Apple banana orange grape. เยี่ยม
สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวท่านวิทยากรอย่าเพิ่งไปชอบเพลงเมื่อกี้มากเลย เดี๋ยวจะให้นักเรียนเข้าแถวเลยค่ะ คุณครูวิทยากรเห็นจะได้หน่อยเห็นคราวนี้เราจะดูคุณครูวิทยากรทำนะคะเด็กๆ Please give a big hand ปรบมือดังๆเอาพอสิบอกเพลงได้ป่ะนี่ล เคเมื่อกี้ดีๆ ดูวิทยากรให้ดี ใครทำสวยเดี๋ยวมีคะแนนให้วิทยากรอ้าว One, two, three. Apple, apple, apple. Banana, banana, banana. Orange, orange, orange. Grape, grape, grape. Apple, banana, orange, grape. Grape, grape, grape. สุดยอดเลย Simba Simba round Simba Simba round and away and away. Hammer, paper, scissors. Hammer, paper, scissors. One, two, three. One, two, three. ใครแพ้ ได้ยินเพลงนี้คุณครูไม่ต้องบอกนะให้ทำอะไร ได้ยินเพลงนี้ทำเลย Simba Simba round Simba Simba round and away ran away. Hammer, paper, scissors. Hammer, paper, scissors. One, two, three. One, two, three. เอาไปหาคู่ใหม่ ไปหาคู่ใหม่ Simba Simba round Simba Simba round and away ran away. Hammer, paper, scissors. Hammer, paper, scissors. One, two, three. ไปต่อไทยไปต่อไทย ก่อนที่เราจะไปเบรก เราจะต้อง Simba round ทุกครั้งเด็กๆจะได้ เดินไปเป็นแถว หาคู่เจอหรือยัง หาคู่เจอหรือยัง Simba Simba round Simba Simba round and away ran away. Hammer, paper, scissors. Hammer, paper, scissors. One, two, three. ลูกงูลูกงูลูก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 ในแถวเวลาร้องเพลงทำท่าด้วยนะ คุณครูจดคะแนนอยู่นะ ใครไม่ทำท่าคะแนนหายนะ ลูกงูก็ทำท่าด้วยเวลาเต้นนะคะ เวลาเต้นลูกงูทำท่าด้วย One, two, three. Simba Simba round Simba Simba round and away ran away. Hammer, paper, scissors. Hammer, paper, scissors. One, two, three. One, two, three. ไปเลย ตอนนี้เราเหลือผู้ชนะกี่คน เหลือกี่คนเหลืออีกสามโอเคนะคะ ใครจะเป็นแชมเปี้ยน One, two, three. Simba Simba round Simba Simba round and a fan ran away.
Hammer paper scissors Hammer paper scissors One, two, three. โอ้ตัวเล็กนิดเดียวเป่ายิงฉุบเก่งมากเลย
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
มาเลยมาเลยนะบอกมาเลยมาเลย Simba Simba wow Simba Simba wow and a man ran away. Hammer paper scissors Hammer paper scissors. One, two, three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 . แพ้ไม่ต้องดีใจไปต่อตูดเขาเลย เดี๋ยวถามชื่อคนชนะก่อนนะคะ ต่อแถวเลย ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้ลูกงูทั้งหลายคนชนะของเรามาตรงนี้ คนชนะเป่ายิงฉุบเก่งมากเลยเดี๋ยวหันหน้าไปให้เพื่อนดูในแชมป์รอบเป่ายิงฉุบนะคะเด็กๆ ใครอยากรู้ว่าคนเก่งของเราชื่ออะไรจะถามชื่อว่ายังไงคะ What's your name? เอาใหม่พร้อมๆกันดังๆ What
Name is My name is อภิวัฒน์พละกา
เอออยากรู้จักชื่อเล่นจังเลย ถามว่ายังไงชื่อเล่นถามว่ายังไง
My nickname is Focus.
โอ้เก่งมากเลยปรบมือให้โฟกัสหน่อยโฟกัสเป็นแชมป์เป่ายิงฉุบรอบสองเด็กๆเดินตามตูดโฟกัสไปกินข้าวนะคะ ไปเป็นแถวนะ แล้วอย่าลืมว่าใครอ๋อเด็กไปเอารองเท้าก่อนนะคะ สุดยอดเลยทีมวิทยากรใช้พลังงานเยอะมากไม่ได้แค่เบรกเช้านะคะ